สวัสดีครับผมแอดมินแทนนะครับผมสำหรับหวยลาววันนี้นะครับเรารวมวันอังคารที่หกกันยายนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวม ช่องแทนเถือเทอมเทิงหวยลาวไทยนะครับหรือว่าแทนศักดิ์สิทธิ์รวมหวย วันนี้เด่นลาวรวมนะครับเด่น หนึ่ง เจ็ดครับ มากับ ห้า หก ศูนย์ แปดนะครับผม หนึ่งมาหนึ่งเจ็ดครับหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด เจ็ดมาเจ็ดห้าครับเจ็ดหก เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด หลักร้อยสองครับ สองหนึ่งเจ็ดนะครับ สองหนึ่งห้า สองหนึ่งหก สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งแปด สองเจ็ดห้าครับ สองเจ็ดหก สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดแปดนะครับ เน้นไปที่นะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับเจ็ดห้าเจ็ดหก สองหนึ่งห้าครับสองหนึ่งหกสองเจ็ดห้า สองเจ็ดหก สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันอังคารที่หก กันยายนนะครับผม ขอให้โชคดีสามตัวแตกครับ